ฉันมีเธอคนเดียวโอ้แป๊บนึง และเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครคนหนึ่งเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ กับฉันยังไม่เคยรักใคร ที่กลัว คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ ใจฉันไม่เคยมีเขา พี่เบียร์จะขึ้นด้วยเหรอคะ พี่นิกกี้พี่เบียร์จะขึ้นเหรอคะ
พี่เบียร์เขาเพิ่งคุยกับพี่เองเมื่อกี้
อ๋อ
เศร้าทุกเพลงเลยอะโอ้โห
หนูร้องเพลงซะเมื่อกี้หนูก็ร้องเพลงเก็บผ้าเช็ดหน้า
โอ้โหเศร้าทุกเพลงเลยอะ โอ้ยไลฟ์กับใครไม่ได้แล้วพี่ โอ้ย
อื้อหือ หล่อสุด
โอ้ยไลฟ์กับใครไม่ได้แล้ว
ๆพ่อเทพพบุตร
นี่เพิ่งบินมาแท้ๆเนี่ย
พ่อเทพพบุตร
โอ้ย ไลฟ์กับใครไม่ได้แล้วรันพี่
อืม อืม
โอ้ย
โอ้ยเขา
มาแป๊บเดียวเดี๋ยวไป
พี่โอนิ
อาบน้ำละ
แฟนคลับบอกว่าพี่โอนิวจองตั๋วมาไทย ตายละ โดนสาวจีบละ
ไม่มีไม่มี
ได้ข่าวว่า
อายรันจริงๆพี่อะ
เต้นอีกเออผมรักเมืองไทยไปอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้ด้วย ไปส่องมาเหรอ
ส่องอะไรหนูไลฟ์อยู่ตลอด
แล้วหนูรู้ได้ไง
ผมรักเมืองไทยฮะ พี่เบียร์บอกคันปากคันปาก
แล้วหนูรู้ได้ไง โอ้ย พี่เบียร์ เราอย่ามาแลกกันเลย
ผมรักเมืองไทยไปอยู่เมืองไทยต้องหลายปีหลายปี
อ๋อสายเยอะ เดี๋ยวนี้สายชอบมา report พี่แน่เลยเวลาพี่ไลฟ์ทุกที TikTok ขึ้นเตือนทุกครั้งเลยอะ
ไม่
จริงๆพี่แบบโดนเตือนตลอดเลย
ถ้าสมมติหนูมีสายใช่ไหมแล้วสายหนูไป report พี่นิกกี้อ่ะ แล้วมัน
แบบ
ได้อะไร
โดนเด้งเตือนแบบสามสี่เด้งเลยของพี่ไลฟ์ทีเนี่ยโดนเตือนสามสี่
พี่นิกกี้คนดังไงคนดูหมื่นกว่าอย่างเงี้ย เขาพี่นิกกี้เข้าใจหรือเปล่า
โอ้ย นี่รันตอนแรกรันคนดู500นะพี่เข้ามาแป๊บเดียว2,200แล้วเนี่ย
อืมพอพี่นิกกี้นั่นแหละ
โอ้ยโอ้ยรันรัน
อะไรอ่ะ โดนเรื่องอื่น Happy Birthday อ๋อโอ้หนูอ่านเมนไม่ทันแล้ว
พี่ฮาน่าไงใช่ไหม
เออพี่นิกกี้พี่ฮาน่าบอกว่าไม่เห็นพี่วลิตทักไปเลย
เอาเหรอหรือว่าน้องรันสนิทกับเขาแม่ฝากทักให้พี่หน่อยได้ปะ
ได้
แล้วรันมาออกด้วยกันไหมล่ะ
ฮะ
รันมาออกด้วยไหมล่ะฮาน่า
ได้ ทำอะไรอ่ะ
ก็ไปกินปิ้งย่างร้านฮาน่าปะ
อ๋อได้ไปกินได้ไป
เอาป่ะเหมือนเขาขายปิ้งย่างเนี่ยพี่เห็นอะ
ใช่เขาขายอาหารเกาหลี
น้องนี่ทำไมน้องไดไปยุ่งเขา
เอาไหม
ได้
แม่แม่ ดุใครอ่ะ
อยู่ใดอยู่ใด
อ๋อ
มาแกล้งหนูไง
อยู่ไดเดอร์เหรอ
แกล้งพี่
ชอบป่วนชอบแกล้ง
เขาแกล้งพี่สาวเหรอ
อืม
เอาอยู่ไดมาออกกล้องด้วยดิ
เนี่ยแต่เราก็มาทำเป็นเขินไง
ต้องพายูไดไปเจอใครนะ
อยู่ได
คนนะที่เขาทานเก่ง
อยู่ไดสวัสดีครับ
วิดแหลก
ๆที่น้องไดชอบใครนะคะ
ใคร
อยู่ไดสวัสดีครับอยู่ได
ไดพี่นิกกี้เนี่ย
อยู่ได้พี่นิกกี้หวัดดี
อันนี้ครับ
ลุกขึ้นมาสวัสดีดีๆเลยโตแล้วเร็วๆอยู่เท่าไหร่
อายุเท่าไหร่แล้วอยู่ได
เขารีวิวอาหารเก่ง
เอาหน้ามา
อายุเท่าไหร่ครับโอ้โหหน้าเหมือนพี่รันเลยอ่ะ
ไหน
หน้าเหมือนกันเด๊ะเลยอ่ะ
หม่อมถนัดอะไรนะหม่อมถนัดแดก
อ๋อชอบหม่อมทะเลแดกอะพี่พาไปกินหมูหันไหมอยู่ได
ชอบมาก
กินเปล่า
เขาชอบมากดูทุกคืน
ไม่ได้เขาคืน
เมื่อตอนก่อนตอนเด็ก
ตอนเด็กๆชอบดูกินแล้วก็ดูจนหลับ
พี่เบียร์บอกหน้าเหมือนริวเคนเลย
จริง ไหนเอามาใหม่สิ เร็วๆ เนี่ย
โอ้โห
พอเวลาเนี่ยก็ชอบแกล้งมาดึงสายชาร์จมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็
แล้วก็ถึงเวลาก็มาเล่นตัว
จะเอา จะเอาสายชาร์จ
ไม่ได้ชาร์จอยู่
อยู่ใดพี่พาไปกินหมูหันไหม
ๆนี่
กินเปล่าหมูหันพี่เลี้ยงหมูหันเปล่า
มาตอบพี่นิกกี้ก่อนเร็วๆทำดีๆเร็ว
ตอบก่อน
กินไหมครับ
กินครับ
กินครับด้วย
กินครับกินครับ
กินครับ
ไม่ปฏิเสธด้วยไม่ได้บอกว่าไม่เป็นไรค่ะ
กิน กินครับ
ความใฝ่ฝันเลย
ยกมือขอบคุณหรือยัง
ขอบคุณครับ ความใฝ่ฝันเลย
ไม่พี่นิกกี้ไม่เห็น
เอาเหรออยู่ใดยังไม่เคยกินหมูหันใช่ไหม
ไปกินแล้วครับ
ชอบไหม
หมอม
ชอบชอบหมูหันไหม
ชอบครับหมอมฮาบอกว่าให้กินที่อื่นก่อนเดี๋ยวให้กินของเขาแล้วมันจะ
มันจะอะไรอะ
มัน จะไม่ได้กินร้านอื่นแล้ว
นี่แล้วอยู่ใดกินคนเดียวหมดเลยไหมหนึ่งตัว
ไม่หมดไม่หมดไม่หมดครับ
อ่ะเอาหน้ามาคุยด้วยอ่ะ เหยบมา
ได้เดี๋ยวพี่พาไปกินนะอยู่ใด
ผมครับ
โอเคจ้า
ขอใช้ไปหน่อย
อืม
ไปแล้วมาแซวมาแซวเห็นร้องเพลงเศร้าไง
อ๋อโอเคได้ค่ะ
ร้องไห้ปะเนี่ย
ฮะ ร้องทำไม ร้องอะไร ร้องทำไม
ไหนลองเพลงให้ฟังหน่อยดิ
เพลงอะไรอะ
เพลงอะไรดังๆบ้างตอนนี้ เอาเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้เพลงขี้หึงของ Silly Fools อ่ะ
ร้องไงอะ
ทันปะ
ต้องฟังก่อน ขอ
เต็มไปด้วยรักอ่ะ
อ๋อ ทัน ที่เต็มอะไรนะแป๊บนึงนะขอเปิดเนื้อก่อน รอก่อนนะอย่าเพิ่งไปนะ เปลี่ยน ขี้หึง อุ้ย
ยิ้มให้กับฉันหน่อยอ่ะ
อ๋อแค่หึงเล็กน้อยเหรอ
เออ เดี๋ยวเพลงจบไปละ
เปิดเพลงเปิดเอาคนร้องด้วยนะ
รันพี่กลับไปเจาะหูดีไหมน้องว่ะ
ไม่ดีพี่นิกกี้โตแล้ว
อ้าวทำไมตอนแล้วเจาะหูไม่ได้เหรอ
มันดูไม่ดีอ่ะ
กลับไปใส่ต่างหูดีป่ะ
ใส่หนีบหนีบไง อยากเฟี้ยวก็ใส่หนีบหนีบพอ
แบบเจาะ แบบเจาะเลยอ่ะ มีรูอยู่เห็นไหม
ไม่เห็น
นี่ตั้งแต่เด็กๆแล้วนี่
อ๋อกี่รูอ่ะ
รูเดียว
แล้วมันจะเข้าเนื้อตอนไหนอ่ะ เพลงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ให้เจอไหวพี่ให้จะไหว ไป
ยิ้มให้กับฉันหน่อย แค่หึงเล็กน้อยที่คอยรัก แป๊บนึงเอาเนื้อก่อนที่ทำนั้น คงขาดใจ ไม่ใช่ไม่ไว้ใจ ร้อนหากเธอ โหร้องยากอ่ะ ก็เธอดันน่ารักขนาดนั้นให้มองอยู่ได้ไง
พี่เบียร์บอกอะไรวะเนี่ย
พี่นิก พี่นิกกี้ร้องให้ฟังช่วยร้องด้วยสิ ช่วยเอียงมาหาหน่อย
นี่เอียงทำอะไรให้หอม
เอียง
อ๋อ เอียงให้หอม
อย่าโกรธฉันที่ทำไปนะ น ฉันก็ยังไม่อยู่ บางทีฉันก็รู้แต่ทนไม่ไหว ฉันใจร้อนเกินไปโปรดจงเข้าใจ ที่เป็นไปได้เป็นไปด้วยรักและจะขี้หึงเกินไป ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอ ไม่ร้องด้วยอ่ะ
อายรันพี่ขี้อาย
ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เอาไปเต้นไม่อายเลย
อ้าวโอ้โห โอ้โหย โอ้โหรันเดี๋ยวนี้มีสวนมีสวน
ใจทั้งใจมีแต่
โอ้โหปากสู้ขึ้นทุกวันแล้ว
เธอคนเดียวเธอคนเดียว
โอ้โหเดี๋ยวนี้
ไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป
ตั้งแต่อายุ22นี่มันแหม มัน ปากมันเฟี้ยวขึ้นเหลือเกิน
แล้วเต้นไม่เขินเลยไง
ผมรักเมืองไทยก็อยู่
พอแล้วร้องไม่ออก ที่เป็นไปได้เป็นไปด้วยรัก
โอ้ย
และอาจจะขี้หึงเกินไป
เฮ้ยแต่ร้องเพราะขึ้นนะเนี่ย
เอา
ร้องดีขึ้นนะ
ต้องตั้งใจเรียนไงเขาอุตส่าห์ส่งให้หนูเรียน เดี๋ยวจะมีสอบร้องเพลงแล้วเนี่ย
เออร้องเพราะขึ้นอ่ะพูดจริงเลย เพลงอะไรนะช็อกโกแลต ได้ช็อกโกแลตได้ ช่อดอกไม้อะไรนะ
ปีนี้ได้ช่อดอกไม้ใหญ่
เออนี่
ปีนี้ได้ช็อกโก